จงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะว่าทุกสิ่งที่เจ้าทำออกมาจากใจ พี่น้องข้าพเจ้าเน้นเสมอนะคะว่าพระวจนะคำของพระเจ้านั้นสำคัญมาก เพราะว่าด้วยพระวจนะของพระเจ้าเป็นพื้นฐานที่เราสร้างชีวิตของเราบนนั้น นั่นคือเราจะสร้าง จิตวิญญาณของเราสร้างชีวิตของเราให้สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้า ความสำเร็จที่แท้จริงนั้นจะออกมาจากภายในชีวิตของเรานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วความสำเร็จนั้นมันต้องออกมาจากภายในของเราก่อนนะคะซึ่งถ้าเรามีสิ่งนี้อยู่ในตัวเรา ความสำเร็จที่อยู่ในตัวเราพระวจนะของพระเจ้าที่อยู่ในตัวเราถ้าเรามีสิ่งนี้อยู่เนี่ย ก็ไม่สำคัญว่าสถานการณ์ภายนอกของเราจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าเราสามารถจัดการได้แต่ถ้าชีวิตของเราไม่ได้มีพระวจนะของพระเจ้าหรือไม่ได้มีความสำเร็จที่ถูกสร้างไว้จากข้างในอันนั้นนะคือปัญหานะเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ดำเนินชีวิตโดยการยึดพระวจนะนะคะเราก็จะปล่อยให้ชีวิตของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอกนะซึ่งถ้าสถานการณ์ดีจิตใจของเราของเราก็จะดีมีความสุขแต่ถ้าวันไหนสถานการณ์มันแย่เราก็หดหู่ขาดชัยชนะเราก็กุ้มใจนะคะไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตามโดยเฉพาะในเรื่องการเงินนะคะหลายครั้งเนี่ยเราปล่อยให้ใจของเราเนี่ยยึดเงินทองว่าถ้าเรามีเงินเยอะชีวิตของเราจะมั่นคงนะคะถ้าเรามีเงินน้อยเราก็รู้สึกหวั่นไหวรู้สึกเครียดกุ้มใจเงินไม่พออะไรแบบนี้นะคะ แต่สิ่งนี้มันไม่ได้ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้านะคะเพราะว่าพี่น้องสิ่งหนึ่งเราต้องคิดว่าเราเป็นเชื้อสายของอับราฮัมเพราะฉะนั้นสถานการณ์เช่นนั้นไม่ควรเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะเมื่อเราเป็นลูกหลานของอับราฮัมความสำเร็จนั้นถูกสร้างจากภายในจิตวิญญาณของเราแล้วนะคะนั่นหมายความว่าการเดินทางในชีวิตของเราควรจะอยู่ในทิศทางเดียวเท่านั้นก็คือทิศทางที่ไปข้างบนไปข้างหน้าแล้วสูงขึ้นทางเดียวนะคะฟังดูหลายทิศทางนะคะแต่คือความหมายเดียวกันก็คือว่าสูงขึ้นทางเดียวไปข้างหน้าอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นความสำเร็จของเราจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ นั่นเป็นวิธีที่พระเจ้าออกแบบชีวิตของเราไว้นะเพราะว่าพระเจ้าเองก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่ตรงกันข้ามที่พระองค์เป็นผู้ที่ควบคุมสถานการณ์นะคะเพราะฉะนั้นเราบังเกิดในพระเจ้าและมีพระลักษณะเหมือนพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นธรรมชาติที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเรานั้นคือเป็นธรรมชาติที่เต็มไปด้วยพระสิริและความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่เพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆในชีวิตของเราและพระองค์ทรงทำให้เรานั้นก้าวไปข้างหน้าเสมอนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องปักหลักยึดความคิดนี้ไว้ยึดความเข้าใจยึดความถูกต้องนี้ไว้นะว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสถานการณ์ภายนอกไม่ได้กำหนดชีวิตของเราแต่พระเจ้าเป็นผู้กำหนดชีวิตและทิศทางของเราเพราะฉะนั้นให้เรานั้นยึดติดกับพระวจนะของพระเจ้าอย่าเป็นเหมือนคนอื่นๆนะคะอย่าเป็นเหมือนคนอื่นๆที่ปล่อยให้ชีวิตนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์เพราะฉะนั้นเราต้องคอยอธิษฐานอยู่เสมอนะคะคอยอธิษฐานแล้วคอยเผยพระวจนะและประกาศให้ตัวเองว่าทุกสิ่งกำลังดีขึ้นทุกสิ่งกำลังดีขึ้นและพระเจ้าจะทำให้ทุกสิ่งนั้นกลายเป็นผลดีสำหรับเรานะเพราะฉะนั้นลูกของพระเจ้าเราจำเป็นที่ต้องเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้านะคะ ในพระวจนะมัทธิวบทที่สิบสองข้อสามสิบห้านะคะพูดอีกข้อหนึ่งว่าคนดีก็ย่อมเอาของดีออกมาจากคลังแห่งความดีในตัวของเขาเพราะฉะนั้นความสำเร็จความดีทุกสิ่งมันเป็นคลังที่อยู่ในชีวิตของเราแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาออกมาผ่านคำพูดของเรานะคะอย่าให้คำพูดของเราเป็นคำพูดที่ท้อแท้บ่นต่อสถานการณ์ภายนอกแต่เราพูดในสิ่งที่ตรงข้ามนะคะเมื่อสิ่งร้ายเกิดขึ้นเราจะพูดถึงสิ่งที่ดีนะคะเราสามารถที่จะขอบคุณพระเจ้าได้ในทุกๆสิ่งนะคะให้พี่น้องอธิษฐานแบบนี้นะคะว่า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อาศัยอยู่ในตัวของข้าพระองค์พระวิญญาณของพระเจ้าถูกเทลงในชีวิตของเราและเป็น ชีวิตที่มีอิสระจากสถานการณ์ทุกอย่างเราปฏิเสธที่จะไม่ ติดตามสถานการณ์เราปฏิเสธที่จะไม่รู้สึกหวั่นไหวไปตามสถานการณ์แต่เราประกาศว่าเรามีชัยชนะอยู่เหนือสถานการณ์ทุกสิ่งและเราประกาศว่าในทุกสถานการณ์พระเจ้าจะช่วยให้เป็นผลดีสำหรับชีวิตของเราเพราะฉะนั้นชีวิตของเรานั้นสูงขึ้นทางเดียวโดยไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์รอบตัวเลยแต่ขึ้นอยู่กับความจริงและพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นคลังอยู่ภายในชีวิตของเราและเราอธิษฐานที่เราจะปลดปล่อย ความจริงของพระเจ้าออกมาจากชีวิตของเราคือความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จในทุกที่ทุกแห่งหนที่เราไปนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ